สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูสนามบินสุวรรณภูมิที่รับฝากกระเป๋านะครับ นี่คือบริเวณชั้นสองนะครับ พอออกมาปุ๊บก็จะเห็นบันไดเลื่อนนะครับ มันจะมีด้านหลัง ตรงนี้เดี๋ยวผมพาเดินมาดูนะครับ ด้านหลังที่จะลงไปสถานที่รับฝากกระเป๋านะครับ ตามผมมาเลย ตรงนี้จะเป็นทางลัดลงไปนะครับ ลงไปที่ชั้น B นะครับ อยู่ตรง Airport Rail Link นะครับ สถานีรถไฟง่ายมากเลย เดินมาก็เลี้ยวขวาปุ๊บ หมุนลงไปจึ๊บ ตรงนี้ถ้ากระเป๋าใบเล็กๆก็ลงได้นะครับ แต่ถ้ากระเป๋าใบใหญ่ๆแนะนำให้ไปลงทางด้านขวา มันจะมี เดี๋ยวผมเดินพาไปดูนะครับ จะเห็นแวบๆอยู่ตรงด้านหน้าตรงนู้นนะครับ พอลงไปเสร็จ จะเหมาะ ลิฟต์ เออไม่ใช่ลิฟต์ครับ ตรงนั้นจะเป็นบันไดเลื่อนยาวๆเหมาะแก่การ สัมภาระใบใหญ่ๆ ตรงนู้นนะครับที่มองเห็นอยู่ไกลๆ เดี๋ยวผมเดินพาไปดูนะครับ พอลงมาปุ๊บออกมาก็จะเจอบันไดเลื่อนแล้วก็ลิฟต์อยู่ทางด้านหลัง เมื่อกี้ลงลิฟต์ก็ได้หรือบันไดเลื่อนก็ได้นี่นะครับ ลงมาจากข้างบนชั้นสองเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดินตามผู้หญิงคนนี้ไปเลย ตรงนี้จะลงยาวๆหน่อยนะครับ เดินลงมายาวๆ ก็ถ้าสัมภาระใบใหญ่ๆลงลิฟต์หรือไม่ก็บันไดเลื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่รับฝากกระเป๋าตอนนี้สุวรรณภูมิมีที่เดียวนะครับที่ยังเปิดอยู่และเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ โดยอัตราค่าบริการเนี่ยเดี๋ยวไปดูที่เคาน์เตอร์ได้เลยไม่แพงมากนะครับ ถ้าท่านใดอยากทราบข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ แจ้งมานะครับ ถ้าไปไม่ถูกหรืออะไรยังไง พอลงมาตรงนี้ปุ๊บ ข้างหน้าจะเป็นทางตันไปไม่ได้นะครับ ต้องบังคับเลี้ยวซ้าย เราลงมาที่ชั้น B กันแล้วนะครับ ตรงนี้ เลี้ยวซ้ายที่จะไป Airport Rail Link นะครับ ก็เดินตรงไปเลย พอลงมาเลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินตรงไปเลยนะครับ ระยะทางจากตรงนี้ลงไป Airport Rail Link ก็จะประมาณสัก สามสิบ เมตรครับ เนี่ยดูป้ายนะครับ จะมีป้ายบอกว่าไปตรงไหนบ้าง ทางที่จะลงไปโรงแรม โนโวเทล นั่นแหละครับ ทางเดียวกัน นี่เดินตัดมาถึงตรงนี้แล้วด้านขวาจะสังเกตเห็น มีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งนะครับ ชื่อร้านอะไรพูดไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ร้านสีเหลืองๆนี่แหละครับ เนี่ยร้านกาแฟ พอเจอร้านกาแฟเสร็จปุ๊บ ก็ เดินตรงไป Airport Rail Link จะอยู่ด้านขวามือนะครับ ที่ห่างหายไปนานไม่ได้ทำคลิปตอนนี้ก็ สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ ร่างกายไม่ค่อยสบาย เพิ่งหายจากอาการป่วย ก็เลยต้องมาทำต่อทีนี้ทำเรื่อง ทั่วๆไปนะครับ ตรงนี้ก็เดินผ่านจุดนี้ไปก่อนจุดนี้จะเป็นจุดคัดกรองโควิดนะครับ ที่วัดอุณหภูมินะครับ เลยมานิดนึงจะมีช่องทางด้านนี้ที่เขาให้ลงทางลงกับทางขึ้นมันจะแยกกันคนละทางนะครับ เราก็เลี้ยวขวาเดินลงไปเลย ตรงดิ่งลงไปอย่างเดียวเลย ตรงนี้จะเป็นป้ายสถานีรถไฟ Airport Rail Link ของสุวรรณภูมินะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ก็ น่าจะยังไม่อยู่ เราเดินตรงไปอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลย เดี๋ยวก็จะเจอนะครับ ตรงนี้ทางเดินก็สะดวกนะครับ ที่เก็บรถเข็นก็จะอยู่ด้านบนที่เราเดินลงผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับ มาปึ๊บหนึ่งก็จะมีร้านน้ำที่ขายต่างๆร้านน้ำแถวนี้ก็จะมี รับคนละครึ่งด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับซ้ายมือจะเห็นร้านน้ำร้าน มีขนมจีนขายเป็นบางวันด้วยนะครับ นี่แหละครับที่เห็นคนมุงเยอะๆอยู่ทางด้านขวามือสีส้มๆนี่แหละครับ ท่านใดถ้าจะบินสนามบินสุวรรณภูมิก็ มาฝากตรงนี้ได้เลยนะครับ ยังเปิดให้บริการอยู่ที่เดียวในสนามบินสุวรรณภูมินะครับ นี่แหละครับตรงนี้ สีส้มๆนี่แหละครับ มองดูก็จะมีลูกค้าต่อคิวอย่างเงี้ย แต่ไม่นานนะครับ มาถึงปุ๊บถ้าจะใช้เวลาในการรับ แล้วก็ชำระตังก็ประมาณ สอง นาทีไม่เกินนั้น ยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปครั้งต่อไปขอบคุณครับ